พี่น้องพามาชมความดกของมะไฟ ต้นนี้เป็นต้นเก่าแก่ หลายปีแล้วจ้ะ อยู่ในวัดนะคะ เป็นดกทุกปีเลยจ้ะ มาดูความดกของเขา มะไฟ ความดกของเขานะคะ แต่ละกิ่ง มะไฟพันธุ์ดั้งเดิม โอ้ย ดู พันธุ์ดั้งเดิม ดกคักดกแน่ พี่น้องเอ๋ย เมื่อกี้ซูมแล้ว ภาพจะสั่นๆ เป็นทุกกิ่ง ทุกก้อน กำลังสุกก็มี เรามาดู ต่ำๆ ก็มี โคนต้น เป็นโพดเป็นเหลือ เป็นเหมือนเป็นแบบกิ่งเป็นคู่ ก็จะออกลูก ดกดก อยู่ใต้กิ่ง เยอะแยะ ตะเปะจิก ดูทางนี้ ดู ดูความดก มะไฟต้นเก่าแก่หายากแล้วนะคะ ส่วนมากสมัยนี้จะมีแต่แบบลูกใหญ่ๆ เป็นพันธุ์เปรี้ยว อมหวานอย่างนี้จะหวานมากกว่าเปรี้ยวอย่างนี้ แต่อันนี้รู้สึกจะออกเปรี้ยวมากกว่า เดี๋ยวจะพามาชิม ยังไม่สุก ข้างล่างยังไม่สุก พี่น้อง มันต้องเอาสุกๆ มันถึงจะรู้รสชาติ แต่ยังไม่สุกนี่มันจะดูเปรี้ยว ดู เนี่ยค่ะ ขนาดยังไม่ค่อยสุกก็ไม่ถือว่าเปรี้ยวเท่าไหร่ ก็กินกับน้ำพริก น้ำจิ้มพริก จิ้มเกลือกำลังดีพี่น้องจ๋า ความดกของเธอ เอามาให้ชมมะไฟ พันธุ์พื้นบ้าน แต่สมัยเก่าสมัยก่อนจ้ะ ข้างบนนั้นน่าจะสุกแล้ว ข้างล่างยังไม่สุกดี เขียวๆ อยู่เนี่ย ยังเขียวๆ อยู่ก็มีนี่ ข้างล่างนี่ เขียวๆ โอ้ย สะออน มองไปทางไหน ความสะออน สะออน จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ